สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้นะครับ ช่วง บ่ายๆสายๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง อยู่บ้านบอดนะครับพี่น้องนี่ อยู่หลังบ้านอยู่กับพ่อบ้านสมหมาย เอาสวัสดีครับพ่อบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาน้ำหาน้องแอนแม่แอนอยู่ทางไหนแอนน่ะพี่เห็นเจ้าของฝากวะ นี่มือเศร้านี่มาไทย น้ำหากับว่าเห็น น้ำหากับเห็นเจ้าของฝากว่างอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ ของฝากจากน้องแอนเมื่อเช้านี่ เมื่อคืนโอ้ยมาบ่ท่านหมูจันสร้างครับเสียนุ่น พ่อน้องแอนพอดีกลับมาจากไอ้ พาน้องน้ำแพนไปหาหมอกลับขึ้นมา น้ำหากับว่าเห็นจักไปจังใดมาจังใด ครับพี่น้องนี่ น้ำหาตั้งแต่หมู่บ้านนะเดี๋ยวพ่ออยู่ หมู่บ้านมากับพ่อกันข้าวหนึ่ง ว่าแต่ถามน้อง ว่าไปจังใดมาจังใดได้บักผักได้ สารพัดเป็นผักเป็น ของฝากมาให้เนาะครับ โอ้นี่คือสิแม่นตั้ง แมวล่าที่นี่พี่น้องนี่แมลงน่าจะมีแมวล่าที่นี่ ทั้งแมวล่าและทั้งซ้อมแดนเซอร์นะครับพี่น้อง ไปทางไหนเอานี่เด้ มาเลยเอาผู้ใดเป็นสามผู้ใดเป็นแอนเนาะไปเนาะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไงน้องแอนนี่น้องแอนอันนี้น้อง
น้องสามจ้า
อันนี้น้องสำครับพี่น้อง น้องสำกับน้องแอนขึ้นได้มาน้ำกันแท่นี้เอาเตี้ยน้องไปนอนน้ำเตี้ย
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จ้า
ดูแลกันเด้อเด้อสำเด้อ
บอสก็เลยว่ามีผู้หญิงมากก็เพิ่นก็จะได้หายห่วงได้ว่าไปนอนนำ
แม่ สรุปแล้วนอนอยู่ห้องเจ้าคน
มันก็สามกับไปรถแต่ว่าอยากย้ายห้องนี่ตอนนี้ก็ยังห้องนี้มันว่างแต่อยากย้ายไปอยู่
อยู่สองคน
จ้ะ จ้ะตอนนี้อยู่สาม
ก็คือ รถนี่ผู้ใดรถนี่
ไอ้รถ
กระเทยหรือผู้ชายหรือผู้หญิง
กระเทย
ก็คืออยากให้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน
จ้า อยากเลยยังบ่ทันได้ถาม
ว่าท่านอยากให้ร่วมแบบที่ว่าอยู่สามแบบมีผู้ชายนะ
บ่แม่นว่าจังซั่นหรอกแต่ว่ามันของหลายแต่รถมันก็อยากให้ผู้ใดมาอยู่นำมันก่อนก็ได้
เออ
อยากย้ายอยากเปลี่ยนจังซี้นะ
เอาน้องถ้าได้ถามข่าวกันเมื่อวานมากกับเฝ้าเมื่อวานพาน้องลำเพียนไปหาหมอ
ค่ะ
ว่าจะถามข่าวน้องอยู่น้องมาจากไสก่อน
เขาค้อเพชรบูรณ์
เขาค้อเพชรบูรณ์เขาค้อ พ่อกับแม่มาส่งน้องว่าเนาะ
ค่ะพ่อกับแม่กับป้า
ได้ผักมาบักหลาย เอาเฮามานี่เฮาสมัครเป็นหยังก่อนท่านได้ถามกัน
เป็น ทีแรกก็อยากเป็นนักร้องเป็นแดนเซอร์ก็ได้
นักร้อง ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเป็นแดนเซอร์ก็ได้
คือหลักๆคือหัดเต้นเท่ากัน
ค่ะ
จ้า
หนึ่งหลักๆก็หัดเต้นหัดฟ้อนเสิร์ฟมีชุดเพชรไป ชุดเพชรมียังต้องตัด เพราะว่าฟ้อนเสิร์ฟใส่ชุดเพชรเหมือนเขาน่ะเหมือนนางเอกเขาน่ะ ขึ้นไปแล้วก็มีมาลงมาไล่น้ำเขา
นั่นค่อยไปบอดเพิ่นบอกอยู่เมื่อคืนนี่ก็ว่าให้
ค่อยเป็นค่อยไป อืม
นั่นไปก่อน
อย่าลืมนะอยู่ที่นี่มันคนไหนนึงที่แน่ๆเรื่อง ปฏิบัติตัวเรื่องนิสัยถ้านิสัยดีปฏิบัติตัวดีคนอยู่เมืองนอกคนอยู่เมืองไทยทั่วโลกเนี่ยเขาดูทุกช่องดูทุกช่องเขาก็ว่าผู้ใดเป็นยังไงยังไงนี่เขารู้ เดี๋ยวก็ได้มาไล่เนี่ยจังไม่ใช่ซ้ำมันธรรมดาทีนี่ได้มาไล่จะว่าเท่าใดเลยนี่ได้ออนไลน์ว่าเท่าใดนี่ไม่ใช่ซ้ำไม่ใช่ซ้ำนี่
ฮะ
แดนเซอร์อายุหลายที่สุดในโลกนี่ <laughs> แดนเซอร์อายุหลาย
น้อยอายุหน่อยก้นหมู่
เดี๋ยวถามน้องแอนอายุเท่าไหร่เหรอ
30
30ยายสามเลย ยายสามกับข่อยเกิดพร้อมกันก็หูยักเลย53 ปีพศ11ข่อยจื้อได้แล้วจะมาเมื่อแรกจะเว้าสู้เขาข่อยว่างว่าอยู่เกิดพร้อมกัน
โอ้ยอายุน้อยก็
เกิดพร้อมกันนี่น้องเพิ่งจะ30เดือนเฮากับบ่ลืมน้องหลายไปตั้ง23 ปีเกิดก่อนน้อง23ปี
จ้า แมน
ว่าคือเฒ่าเลย มันคือเบิ่ง
เจ้า เฒ่าเนาะข่อยไม่ได้
เอ้า เบิ่งไม่ใช่สำหรับว่าเจ้าเฒ่าแต่ว่าเกิดพร้อมกันก็ข่อยเจ้าบ่เฒ่า
ข่อยไม่ได้เฒ่าเนาะ ข่อยไม่ได้เฒ่าเด้ ยังหนุ่มอยู่เด้
โพดโพด
เฒ่าแต่อายุ
โพดโพดบักโม่บักแตงเอ้ยไม่ใช่สำอ่ะ
โอ้โหโม่บักแตง
ดีแล้วดีแล้วอันดับแรกก็ค่อยเป็นค่อยไป
จ้าบอดเพิ่นเมื่อคืนนี่
มาอยู่นี่เป็นอะไรก็ มีอะไรบอก ถ้าบ่เห็นบอสคือบอกพ่อ
เพิ่น
ใช้คำว่าบอกมีปัญหาเรื่องอะไรคือบอก
เพิ่นก็เข้าไปเรื่อย โดนๆเพิ่นจังสิเข้าไป
ไม่ต้องอ้ำอึ้งไม่ต้องเก็บไว้มีอะไรคือบอก
เพิ่นก็สิเข้าไปนั่นเรื่อยโดนๆมันก็เข้าไป
ครับก็คือบอกก็คือบ้านพักก็มีหยังก็เข้าไปอยู่บ่เซาไปเบิ่ง แต่ว่าถ้าอยู่บ่ได้หรือจังใดก็ให้บอก
มาแล้วต้องอยู่ให้ได้
แต่อยู่ที่นี่มันจะลำบากนะจะบอกไว้ก่อน ไม่ใช่สบายนะใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายไม่ต้องมีเงื่อนไข
บ่แม่นว่า ชีวิตหมอลำก็
บ่รู้
จ้า
นอนห้างเทียบไปกรุงเทพเดี๋ยวก็รู้สึก <laughs> ใครผ่านกรุงเทพเนี่ยถือว่าฉลุย ใครผ่านกรุงเทพหมายความว่ากรุงเทพนี่หมายอะไรมันไม่ได้หลับได้นอนเพราะวันไหนเด้คือเรียนไปเที่ยงคืนเขาก็ได้เลิกแล้วก็เดินทางใช่ไหมแต่ก็มีโอกาสอยู่เวลาขึ้นรถ
อยู่ได้
นอน
ก็ยังว่าก็ดีใจมาเห็นอันน้องเขามาว่า
มี แม่
มีแม่ผู้ปรึกษา
เรียกแม่เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ไม่มีแม่ไม่มีเพื่อนอยู่
ก็ดีนั่นแหละก็คือหนึ่ง
ก็พอดีจ้า
ยายสามเจ้าก็เบิ่งน้องดีๆเบิ่งลูกเบิ่งเต้าดีๆดูแลดีๆ
กานี่ก็พอดีเมื่อคืนนี่ก็เลยว่าพอดีมีผู้หญิงนำกันก็อยากเอาไปอยู่ห้องนำกันบัดนี้
ข่อยบ่ห้ามหยังดอกกระเทยก็บ่ได้ห้ามดอกข่อยห้ามผู้ชายมาเก็บ
แม่น
ตอนนี้ไม่อยากให้มี
บ่
ในเรื่องอย่างนี้คือเรามาหาเงิน
เพราะว่าแม่น
เราต้องอยู่หาเงินเสียก่อนเรื่องชีวิตคู่ค่อยว่ากันทีหลัง
บ่ได้คิดเรื่องนั้น
ให้มีเงินซะก่อนน้อง หาเงิน เดี๋ยวบอสเนี่ยอย่าลืมนะบอสคนนี้เนี่ย
บอก
ถ้าใครนิสัยดีแบบที่ว่าทำตัวดีแกจะเคลียร์มาเคลียร์อะไรเคลียร์มาลัยมาจากเมืองนอก
เพิ่นบอกอยู่
เมืองนอกอย่าลืมนะเดี๋ยวนี้มีมาลัยมา100,000ท่านจะบอก100,000 บาท
ไม่รู้ว่าเป็นของใครเนาะ
ให้ใครยังไม่รู้วันที่27 ค่อยรู้
นะยังว่าแล้วคือว่าโชควาสนาโชค
แจ็คไปสิเป็นไผเดี๋ยวไม่ได้จับฉลากถึงมาเลยตอนนั้นโอนมาว่านี่
นาดีจัง โมเห็นอยู่อ่าน
มีผมกับบอสสองคนหูว่าให้ผู้ใดแต่ไม่บอกว่าให้ใคร
ได้อ่านอยู่ว่า โชคหมานได้แก้อัน 2-3 พันก็ยังดี
น้องแอนนี่ น้องแอนนี่อยู่ไปก็ไม่แน่เหมือนกัน ทำตัวดีๆเข้า แล้วก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็อยู่
ออกแมวล่าบ่อยๆนี่ตรงเนี้ยสถานีอย่างเนี้ย มาออกแมวล่า ขอบอสบอสก่อนที่เอามาออกแมวล่านำ
แล้วบอสเพิ่นก็มาออกแมวลาเรื่อย
เพราะว่าน้องแอนคนรู้จักเยอะแล้วขณะนี้ออกไปช่องหลักก็คนรู้จักไปประมาณแสนกว่าแล้วมั้งช่องเสียนนท์อีกช่องไอ้จานช้างอีกแล้วช่องพ่อใหญ่ลีอีกเนี่ยช่องเนี่ยช่องหลักแล้วก็ได้ดูว่าใครจะได้รู้ว่าน้องแอนเป็นใครยังไง เรามาอยู่ที่นี่เราทำได้หมดนั่นแหละ
มาใหม่ๆก็จังซี่ล่ะตอนนั้นมันก็คิดหันคิดนี่ลูกคิด
ยัง
อย่า
พูดไม่เก่ง
ทางบ้านเนี่ย
พูดไม่เก่งเราจะเอาที่การอยู่นี่บ่ได้เราไม่ได้ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์เราเป็นนักแสดงศิลปินเราไม่ได้พูดหรอก
ชีวิตมันก็ผ่านมาเบิดทุกคนล่ะก็ได้เว้าให้ฟัง
นั่นแหละ มีอะไรก็ ว่าง่ายศึกษาให้สำบ่ให้ฟัง
ก็เลยว่า
ยายสำเจ้าก็
ผ่านมาเบิดทุกอย่างสนองว่า
จะพาอันลูกหลานไปหาจีบเบาเด้อ
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นแต่บอกคือว่าโอ้ยโอ้ยเห็นหยัง
จะบ่ให้จีบได้บ่เนาะ
บ่ให้
ว่าเล่นว่าเล่น
บ่เรียนบ่เรียนก็คือหนึ่งอยู่หาเงิน
ว่าเล่นว่าเล่นจ้า อยู่มาเฮามาหาเงินเฮาว่า
หาเงินหาเงิน หาเงินสร้างครอบครัว
แม่นเฮามาคือชีวิตเฮามานี่คือเฮามาหาเงินโดยตรง
แมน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 ให้แฟนคลับให้ FC เราเอ็นดูดูเอ็นดูเรา อย่าให้ FC แฟนคลับเราลงโทษเด้แฟนคลับ
เฮาตั้งใจมาหาเงิน
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงนี่ ถ้าเพิ่นย่องเพิ่นย่องนำกันถ้าเพิ่นดีเพิ่นดีนำกันเนี่ย
จ้า
เงินนี่เว้าง่ายซะเฮาก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้พุ่นละ
อยู่นี่นอนอยู่ที่บอสเพิ่นก็ดีดีเบิดคนอยู่นี่จ้า
หลักๆ อะ หลักๆก็คือผู้บริหาร
พวกเมื่อเพิ่นดี
ถ้าคนไหนดีท่องกันไหนปฏิบัติตัวหรือมีวินัยเพิ่นสิชู้
เพิ่น ถ้าเพิ่นก็เว้าดี
เพิ่นสิชู้ว่าง่ายหรอเพิ่นสิเอาไปดันนะดันดันดันถึงเราจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ช่าง
หัวหน้า
ขนาดคนไหวอยู่นี่เพิ่นก็ดันเนี่ยแต่คนไหนนิสัยดีได้มาไล่
แม่นเพิ่นก็ได้คือกันเพิ่นบ่ได้ว่าสิแต่นักร้องแต่นั้น
ขนาดคนไหวดิ แม่บ่แม่นมาไล่สิบ่แม่นสิได้แต่ศิลปิน
เบิด จ้า เพิ่นคนบ่ก็ได้คือกันได้เบิดทุกคน
ได้ทุกคน มันขึ้นอยู่กับมือบอส จะเคลียร์ใคร
นี่ล่ะ
ถ้าคนใดนิสัยบ่ดีเพิ่นบ่นำดอกแต่ก็เฮ็ดงานไป
เบิ่งเมื่อคืนนี่ ก็พานั่นมาอยู่นี่ล่ะ โดนเติบแล้วก็เพิ่นก็ไปส่ง
นั่นล่ะ
คืนเนี่ย
เดี๋ยวบัดนี้การไปการมาเด้อการไปการมาก็จะตื่นสวยแล้วมันฮ้อน
พอดีว่าไปนอนมา
ว่าให้ว่าลิตวนเห็นยางมาแม่นเฮียย่อยเฮียยังปาดแต่ลิตวนสัตว์เนาะ มันบ่แม่นใกล้ๆเด้กันตื่น
มันบ่แม่นว่าสิตื่นสายจั่งใดคือเพิ่นนัดเวลา
นับเท่าไหร่
เที่ยง
มื้อนี้เพิ่นนัดตอนแรกเพิ่นนัด5 โมงมื้อนี้เพิ่นนัดเที่ยง
เด้ วัดนัดเที่ยงเด้
บ่อันครู
โอ้ คู่นัดเที่ยงใช่ไหม
จ้านัดเที่ยง
อันนี้
เอาเสือ
จ้า
กำลังจะเที่ยง
เอาเสือ
จ้าก็เลยมา
อันไหน
ก็คันเฮาคันตื่นเช้า
อืม อืม
ไปซื้อของ
ทั้งตื่นเช้าตื่นเช้าอยู่คันสิมาแต่เช้าก็สิมานั่งเล่นท่าไผล่ะบัดนี้มาก็เลยอยู่ห้องก่อน
อืม อืม อ๋อโอเค
ก็เลยพากันย่างมาซี้นะ ย่าง
แรกๆก็เป็นแดนเซอร์เนาะหัดเต้น นี่ซ้ำเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่ล่ะจะหมุนตำกันเด้อ หมุนตามกัน
จังซี่ล่ะ
เราร้องเพลงก็เบิ่งเป็นตาร้องเฮาก็ร้องแต่ที่แน่ๆ
เอาเต้นเนื้อ
เต้นก่อน
เอาลายเต้นให้คล่อง
เต้นได้แล้วปุ๊บไปหัดฟ้อนลำเพลินนำเขา ใส่ชุดเพชรใส่ชุดนั้นมีชุดใส่แต่ชุดเพชรตัวเองต้องมีประจำอยู่ได้ก่อนค่อยไปตัด
มีไป
อยู่ได้ก่อนค่อยไปตัดเอาพี่น้อง FC แฟนคลับคนไหนเบิ่งแล้วเนาะครับถ้าคืออยากตัดชุดเพชรให้น้องแอนเนาะครับอยากตัดชุดเพชรน้องแอนใส่เนี่ยได้เลยครับพี่น้องทักไปทางบอลเลยก็ได้ นาน เพื่อน้องอยากใส่ชุดเพชรงามๆเหลี่ยมยมๆน้ำกันเนาะครับพี่น้องพี่น้องก็จะได้เป็นว่าชุดเพชรชุดนี้ซื้อให้น้องแอนตัวได้อ้างหมู่ตัว เอาอีหลีที่พี่น้องนี่น้องเขาอยากใส่ชุดเพชรอยู่น้องเขาท่านได้มี เพื่อน้องเขาได้ฟ้อนเสิร์ฟ
ก่อน
ฟ้อนหยังน้ำมูในช่วงล่ำ
ก่อนเสิร์ฟก่อน จ้าก่อนนะ
ในช่วงล่ำในฟ้อนเสิร์ฟใส่ชุดเพชร
แต่แม่สามก็ยังใส่ชุดอันนั้นไปขึ้น
แต่งตัวขึ้นก็สิพ่อเบิ่งพ่อแง่งอยู่ดอกใส่ชุดเพชรเปิดไฟขึ้นท่าแป้งแล้วหนาๆของมันก็สิเป็นตะเบิ่งนั่นล่ะ
ไป
เอาพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเนาะพี่น้องขอบคุณน้องแอนนะ ต่อไปเฮาก็อยู่นำกันเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่นี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับน้องยายสำคือสวัสดีพี่น้องเนี่ยสวัสดีจ้าล่าเนี่ยเจ้าคือนั่งอยู่ซื่อๆแต่สวัสดีจ้าแม่ยายสำ
จ้าสวัสดีจ้า รอติดตามอยู่เด้อจ้า
ครับผมครับ
ค่ะ